รีวิว Keeway Superlight นะครับ สองร้อยซีซีนะครับคันนี้ เป็นมีสตาร์ทมือนะครับ ยังไม่ได้ไล่นะครับ สตาร์ทเท้าติดปกตินะครับ เดินเบาเรียบนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ให้มาดูเองนะครับ ชอบไม่ชอบว่ากันอีกทีนะครับ สนิมค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ มีเก็บงานสำหรับพ่อค้านะครับ หรือว่าคนงบน้อยนะครับคันนี้ สนิมเยอะอยู่ครับ อยากให้มาเห็นตัวจริงนะครับ คันนี้ขายไม่แพงแต่ก็สมราคานะครับ เนี่ยอย่างรถสวยเงี้ยก็สองหมื่นเกือบสามหมื่นบาทนะครับ แต่รถอยู่นี่ก็หมื่นกว่าบาท มันราคามันต่างกันสภาพมันก็ต่างกันนะครับ แต่เครื่องเดินเบาเรียบครับ มีไปเก็บงานตรงนั้นตรงนี้มั่ง แต่เครื่องกองแกงแกง ไปเก็บไปแก้เอานะครับ ภายนอกนะครับ มาดูตัวจริงได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ นี่ครับร้าน มีรถแน่นอนครับ ขายตามสภาพทุกคันนะครับ สภาพตามเงินขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ